กูอยากเจ๊งมานานแล้วทุกคลิปผมบอกว่าผมอยากได้คุ้มอยากได้คุ้มอ่ะกูปล่อยเลยที่เผลอ เอาหน่อยเว้ย ช้าๆแบบนี้ช้าๆแบบนี้ไฟมาแบบนี้โปรตุ Double Reward กิจกรรมใหม่ FIFA Online 4มาอีกแล้วและทรงผมกูเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเพราะว่าย้ายบ้านนะครับเนี่ยเสียงยังก้องๆอยู่เลยแผ่นซับเสียงยังไม่มาเลยเนี่ยย้ายบ้านแล้วผมก็สามารถใช้เสียงดังได้เต็มที่ไง มันก้องนะครับจะพยายามแบบไม่ให้มันก้องแล้วกันถ้าก้องขออภัยแล้วกันกราบงามๆตรงนี้เลยมาวันนี้เราจะมาจัดกิจนี้นะครับเนี่ยเติมครบ 10,000 ได้รับ WC22 ดาบ150 +8 กับเงิน 5,000M 10,000 บาทรัฐบาลไทยหรือตีเป็น FC ก็คือ1ล้าน FC ครับผมไป ยืนยันเห็นบอกว่าต้องคัดตรงกลางออกใช่ไหมอันนี้ต้องคัดออกนะครับเนี่ยผมต้องขอคัดขอคัดตรงกลางออกแล้วกันโอเคขอ legend นะครับผมขอ200แล้วกันลองเชิงไง200หนึ่งที ได้ครบเลยปะ เชี่ยได้ครบเลยปะเนี่ยเฮ้ยได้ครบเลยเหรออุ้ยเชี่ยได้ครบเลยว่ะเจ๊โคตรเอา200หนึ่งทีคือครบเลยเหรอครบไหม ครบปะ โอ้โหขาด2อันทีละ10แล้วกันครับผมเราจะเปิดแบบเร็วๆ <laughs> ไอ้เชี่ยมันก็เร็วไปปะเนี่ยโอเคอีกอันหนึ่งดาบ10ขอ3ชุดเถอะดาบ10ดาบ10เชี่ยโอเคครบแล้วรอบที่3ครับฟู รอบที่3ครับฟู ขอละขอ ครบเลยสวยไม่ครบไอสัตว์สวยทำเชี่ยอะไรเนี่ยอะ เอาไงดี200เลยปะล่ะผมว่าไม่น่าครบแล้วว่ะ10ทีก่อนถ้าไม่ครบค่อยกด100น่าจะครบอ่ะ100โอเคอันนี้อีกอันเดียวอีกอันเดียว โอเคสวยเฮ้ยมี10ครบอยู่นะเนี่ยเอาไงดีวะ101ปะล่ะ101ไม่เอาดีกว่ากดเลยกดเลยกดเลยทีละ10ไปแหละไอคอนมา บวก8หน่อย บวก8หน่อยไม่มา บวก8ขอบวก8กูขอบวก8แม่งไม่มาสักใบเลยไอ้สัสรับละกัน 10,000 บาทครับผมโอ้โหอันนี้มาอีกแล้วไอคอน The Moment นี่เชี่ยกูจะครบเท่าไหร่แล้วเนี่ย200-300แล้ววะ มี M อยู่ 391,000 นะครับมาดูซิว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะขอเปิดแบบอันนี้แล้วกัน แบบเนี้ยชอบที่สุดเลยเนี่ย ชิวๆเงินเพิ่มแบบได้ดูเงินเพิ่มดูดิจาก 391,000 ดูสิผมว่าน่าจะได้ประมาณ 100,000 M ว่ะ ก็ต้อง 100,000 M อยู่แล้วปะอันนี้น่าจะหมดแล้วปะอันนี้ไม่น่าใช่แล้วโอเค 98,000เชี่ยเงินน้อยจัดเงินน้อยแปลว่าแพ็คมันดีอย่างนั้นเหรอนี่ไงข้อเดี๋ยวผมมี185ใบแล้วโอเคขอเปิดรวดเดียวอันนี้นะการ์ดบวก5นะเว้ยเกิดแบบมาคารัตฟอร์ดออกรวดเดียวเลยอันเนี้ยมา37ใบ รวม TOTS 23 TOTS ครับหมดครับผมถ้ารัดฟอร์ดมาไม่คือแบบ The Big จ้ะเอ้ย23 TS เชี่ย ขอไฟ โอ้ เชี่ยไฟเย็น โซตาก้าฮะโซโตโก้ฮะโซโตก้า โซตาก้าเชี่ยอะไรอ่ะมึงใครเนี่ย 5,900 น่าจะขายออกอยู่มั้งถ้าขายไม่ออกก็ไปเป็นวัตถุดิบตีบวกแล้วกันครับผมโอเคผ่านไปผ่านไปชิวๆครับผมขอเปิดแบบช้านิดนึงแล้วกันเพราะว่าแม่งคลิปมันจะไม่เกิน8นาทีสัตว์เดี๋ยวมันสร้างรายได้ไม่ได้เว้ยขออันนี้ก่อนแล้วกัน108ครับผมมาขอทีละใบนะทีละใบไปให้ลุ้นหน่อยไอ้คลิปตอนนี้เพิ่ง4นาทีเองไอคอนโอเค ไอสัตว์เปิดไปหมดเลย110ค่อยไปเปิดทีละใบแล้วกัน108เปิดรวดเดียวเลย23 TS ว่ะ โอ้โห โอ้โห บาโลกันโหเจ้ามาริโอไอ้เหี้ยนี่แดกเห็ดเดี๋ยวไปเยอะๆนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์ มัสลาติมา114ใบ ทีละใบไป23 TS เชี่ยเอ้ยไม่มีไฟเลยว่ะ ลามอสเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย มึงลามอสไหนเนี่ยโอ้ยหมดแล้วว่ะ สภาพอยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวกงั้นกูเลือกที่จะตีบวกเพราะว่าขึ้น7ไป8ไงให้มันแตกๆไป สวยครับผมฟู่มา110ครับผม3ใบเปิดรวดเดียวเลยปะล่ะรวดเดียวเลยแค่นั้นนะไป ขอแบบ ไม่ขอคลิปนี้จะไม่ขอเปิดไปเลย ไหลๆไปนี่แหละ อยากได้จังเลยพวกไฟเนี่ยไฟเย็นเนี่ยปาร์คจีซุงโอ้โห 5,000 5,000 มาเกเลเลชชวายสไตเกอร์ 5,000 ขายได้อยู่ครับเพราะว่าไอคอนมันเดี๋ยวนี้มันอัพราคาไงโอเคดับ10ครับผมมาไม่ต้องคัดเนาะไม่ต้องคัดหรอกมีแต่ตัวเป้งๆอยู่แล้วแหละฮาแลนด์มาคือกูแบบคุ้มเลยฮาแลนด์รัดฟอร์ดเนี่ยคือคุ้มเลย เชี่ย อังกฤษมา โอ้โหบราซิลสัตว์ อยากได้ไอ้นั่น โอ้โห กาเบรียลเจซุสนาวาสไม่ใช่ไอ้สัตว์ดาบ10 23 TY หาแลนด์หน่อย อังกฤษ ฮะเฮ้ย LW เฮ้ย วินิซิอูจูนู 19,000เฮ้ยนึกว่าแพงกิจนี้ทำให้23 TS ราคาตกแน่เลยเพราะว่า แม่งการ์ดเยอะชิบหายเลยพวกดาบ10เนี่ยดิ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์เฮ้ยรัดฟอร์ดโอ้ถ้าหน้ามันจะเป็นรัดฟอร์ดไอ้สัตว์ เบอร์ลิงแฮมเพิ่งย้ายมาเรียลมาดริดนี่
ใจ ตัวเอง
รัดฟอร์ดก็ไม่ได้หรอกพี่ชายการ์ดบวก8เรานะครับจะมี1ใบนะครับ4ใบ5 6ใบ7 8 9 10 11 12เชี่ยเยอะจังวะขอรวดเดียวแล้วกันมาอันเนี้ยรวดเดียวเชี่ยอะไรจะเปิดทีละใบ เรอัลมาดริดหน่อยเรอัลมาดริดหน่อยเรอัลมาดริดมันยิงเฮ้ย WC22 โอเคโอเค BTB ไอ้สัตว์ดาลี่บายไหมล่ะมึงบินไอ้สัตว์ตลกเหรอ stat 96บวก3ถึงบวก8 WC 22มาไฟ ประเทศเฮี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ บวก8บวก8ครับบวก8บวก8โอ้โห ฝีมือโทก แอดการ์ดไอ้เหี้ย โอ้เสียงกล้องจัดเลย กูยังได้ยินเสียงตัวเองอะคิดดูดิแอดการ์ดครับแอดการ์ด LN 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 หน่อยเว้ย LN หน่อยเว้ย มาเฮอกูไม่น่าเลยไปลงรักสาวบางโพแต่ อะไรอะบวก5ถึงบวก8ครับผม stat 97ไปขวาบนอันนี้คือแบบไล่ดวงไปก่อนไล่ดวงไปก่อนเราได้มา 40,000 ตัวหนึ่งแล้ว WC22 ครับผมไฟมา เย็นเอามาเลยอยากได้ไฟเย็นนะคลิปนี้กูจะไม่ขอผมจะไม่พูดชื่อตัวนักเตะเลยอยากได้แบบ สัก 1,000 M อะ ไฟ อะไรแพทย์สนามไอ้สัตว์เซนเตอร์แบ็ก เฮ้ยเชี่ย อากันจิ เชี่ย190,000ว่ะมาละหนึ่งมาละหนึ่ง เอาไฟเย็นมาหน่อย เอาไฟเย็นมาหน่อย เบลกาย เบลมี WC22 โอ้ลอนดอนไอ้เหี้ย16,000โลดอนลอนดอนเหี้ยอะไรนะเฮ้ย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 กิจนี้เงินน้อยแต่การ์ดได้นะเว้ย เฮ้ยผมนึกว่าจะไม่ได้นะ98ครับผมบวก5ถึงบวก8ครับเอ้ยเงินน้อยแต่นักเตะ FA ว่ะไฟ สลาตันอิบราฮิโมวิกสเปน โอ้โหไม่มาบวก8สัตว์โลเปสเชี่ยบวก8เนี่ยก็ไม่ได้ บวก8นี่ถือว่าคุ้มอยู่นะตอนนี้ก็ถือว่าได้เท่าไหร่หรอวะเดี๋ยวเขาไปดูทีหลังแล้วกันมาขอ99แล้วกันใบเดียวเองเหรอ99อ่ะเมาหายไป ฉันเหมือนอะไรวะเนี่ยกูจะท่องกรทำไมอยู่ดีแม่งไอ้ท่องเขาเรียกว่าคาถาไอ้เหี้ยอยู่ดีมาเป็นเพลงใช่ WC ไฟโอ้โห BTB ฝรั่งเศส RW โอ้ ถ้า ST นะมึงเบนเซม่าไอ้สัตว์กูโคตรอยากได้เลยเบนเซม่า ถ้าบวก8ก็ stat 115น่าจะเกือบแสนไม่ก็แสนกว่าอยู่อะเชี่ย ไม่มา8วะพี่ชาย3ใบครับการ์ดแม่งเยอะปีแม่งเยอะเลยปีกากด้วย22 NG กับ E21 เนี่ยมา22 NG กับ E21 มา E21 ครับผม ฝรั่งเศสมา โอ้โหอิตาลี CF ใครวะ บวก8พากินสัน 30,000 เองขอแสนได้ไหมเบนเซม่าก็ได้ E21 มาผมขออยาก กูพูดว่ากูจะไม่ขอไม่ใช่หรอวะ โอเค SPL ไล่ไปออสการ What? ออสแคนไอ้สัส มาเรมาลิกเรมาลิกเรมาลิก ไฟ BTB แพทย์สนามอีกแล้วไอ้สัตว์ LW ผู้ใดเนาะมาที่ดีบวก8มา ชากิลี่ บวก8 60,000แล้วว่ะ60,000แล้วว่ะทุกคนมาครับผมและการ์ดสุดท้ายขอดาบก่อนแป๊บนึงเคลียร์ต้องคัดออกเยอะเลย
A few moments later.
มาเรียบร้อยการ์ดสุดท้ายครับผมดาบ150 WC22 การ์ดนี้ต้องเติมครบ 10,000 บาทรัฐบาลไทยถึงจะได้ไม่มีทางที่จะเติมไม่ครบหมื่นแล้วจะได้พูดอะไรเนี่ยไอ้สัตว์กูงงไปหมดแล้ว มา ผมจะไม่พูดว่าผมอยากได้ตัวอะไรผมอยากได้ไฟเย็นมันมีไหมในเนี้ยไฟเย็นเนี่ยอะเนี่ยต่ำสุดคือเจ้าฟิลิกนะครับ stat 100สูงสุดคือมาเน่เลวานดอกสกีคริสเตโนโรนัลโด ST เรียลมาดริดนะครับ108นะครับพวกนี้เบนเซม่านะครับมันโดกับเบนเซม่ายังไม่ออกนะไว้พวกเนี้ยหน้าเนี่ยยังไม่ออกเลยมาผมคือหนึ่งในนั้นที่จะต้องเปิดได้คลิกเมาส์แช่ตรงเลข1และรอเมาส์หายสูตรนี้เจ๊งทุกรายครับผมผมจะเปิดให้ได้เจ๊งที่สุดที่จะเจ๊งได้ไม่ถึงแสนกูจะเอาจากการนี่แหละมากูอยากเจ๊งมานานแล้วทุกคลิปผมบอกว่าผมอยากได้คุ้มอยากได้คุ้มอ่ะกูปล่อยเลยที่เผลอ เอาหน่อยเว้ย ช้าๆแบบนี้ช้าๆแบบนี้ไฟมาแบบนี้โปรตุ ซาดิ ไอ้เชี่ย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 ซาดิซาดิ500,000 500,000 500,000 What the fuck? รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว ผมไม่เคยเปิดได้ตัวแพงที่สุดขนาดนี้มาก่อนเลยผมไม่เคยเปิดได้ตัวแพง เสียงดังไอสัตว์แฟนกูบอกเสียงดังเลยขนาดกูอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยผมไม่เคยเปิดได้แบบแพงที่สุดกว่านี้มาก่อนเลย ผมไม่เคยเปิดได้ตัวแพงที่สุดมาก่อนเลยไอ้เชี่ย500,000เฮลไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เฮียกิจโคตรคุ้มขอบคุณครับขอบคุณครับผมที่แบบให้เงินแค่ 90,000นะเติมครบ10,000อ่ะไอ้เชี่ยดูดิเบ็ดเสร็จนะครับประมาณ5 6 7 8 แสน M ครับผม 10,000 บาทได้800,000 M มีคนต้องอู้หู ตั้งสูงช้าด้วยโอ้ยชานี่บาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้ใครๆคะต้องการถ้าบวก5 full team มันจะแบบวิ่งเกือบทองครับฟู500,000 M ผมว่านอกได้ด้วยตัวนี้เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครขายเลยนะเนี่ยมีคนตั้งสูงด้วยอะขาฟูอาการจีล่ะครับวิคนนี้ก็ตั้งต่ำแต่ขายสูงนะจะออกอยู่นะ คุ้มจัดขอบคุณครับเอากิจแบบนี้มาเรื่อยๆนะกิจที่แบบเอาเงินน้อยๆอ่ะ วินิซิอุสล่ะวินิซิอุสขายออกไหมอุ้ยแต่ขายออกอยู่ขายออกอยู่โอเคดูดิบวก8ขายออกไหมโอเคตัวนี้ออกครับผมออกไหมอุ้ยตั้งกลางหลอดขายสูงให้ละกันถ้าอยากได้ลอนดอนโอ้โหขายออกอยู่ครับโอ้โหตั้งตามหมอเดี๋ยวพี่ขายสูงให้ละกันนะน้องถ้าน้องอยากได้อะครับโอ้โหเบ็ดเศรษฐกิจนี้ครับผมประมาณ 7-8 แสน M รวมกับเงิน9 แสนครับผม 10,000 บาทได้9 แสน M เหี้ยของจริง